สวัสดีครับ มาพบกับอัญญาบอนสี EP ลูกไม้ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาท EP ที่ 181 ครับ ก็อัปเดตนะครับ ตอนนี้เหลือตู้สุดท้ายแล้วนะครับ ที่พร้อมที่จะจำหน่ายนะครับเหลือตู้สุดท้ายมี 300 ต้นนะครับ สำหรับ ที่เราจะมีในฤดูนี้นะครับ เนื่องจากว่า หลายตู้นะครับ หมดไปแล้ว ตัวนี้ไม่ได้จำหน่ายนะครับ เพราะว่าสีเขียวไม่สวยนะครับ และลูกไม้ที่เพาะไว้นะครับ ที่รอลงกระถางยังไม่มีต้นไหนนะกระถางไหนที่มีสีแดงนะครับ ก็ต้อง อาจจะขาดช่วงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับอัญญาบอนสีลูกไม้กระถางละ35 บาท 3 กระถาง 100 บาท EP ที่ 181 เราจัดส่งแบบแพ็ค ทั้งกระถางครอบแก้วจัดส่งพัสดุโดยไปรษณีย์ไทย ค่าจัดส่งเหมา 50 บาท กรณีโอน กรณีเก็บเงินปลายทาง 70 บาท กระถาง 4 นิ้วทั้งหมด จะเป็นไม้มีชื่อครับ ลูกไม้สามารถรวมกันได้นะครับในการจัดส่งครั้งเดียว ระยะเวลาในการจัดส่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้เวลา 1-2 วัน ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกใช้เวลา 2-3 วัน ภาคใต้ใช้เวลา 2-4 วัน ในกรณีที่ลูกค้าสั่งบอนสีจากเราไปแล้วนะครับ เมื่อได้รับบอนสีนะครับ ให้ทำการแกะ บอนสีออกจากกล่องกระดาษก่อนนะครับ ในกล่องกระดาษนั้นจะมีบอนสีที่เราทำการแพ็คครอบแก้วไปให้ แก้วที่ครอบไปนั้นนะครับอย่าเพิ่งแกะออกให้แกะออกหลังจาก6 โมงเย็นแล้วทำการแช่น้ำไว้ครึ่งกระถาง เป็นเวลา1 คืนนะครับ หลังจากนั้น ในตอนเช้าหรือ ข้ามไปถึงตอนเย็นเลยก็ได้ ค่อยลดระดับน้ำลงหรือนำไปวางไว้ในพื้นที่ที่ มีน้ำขังในช่วงแรกๆนะครับ สำหรับใครที่ ต้องการ วางแบบไม่ขังน้ำนะครับ แต่สำหรับบอนสีไซส์นี้นะครับ ควรขังน้ำต่ออีกสักสองสัปดาห์หรือ2 เดือนก็ยังจะดีนะครับ เพราะว่าน้องเขาจะได้สดชื่นแข็งแรง ต่อไปเรื่อยๆ สำหรับลูกไม้ไซส์ที่เราจำหน่ายนะครับ เมื่อไปถึงลูกค้าแล้วสามารถ up size กระถางได้เลยนะครับ แต่ต้องพักไว้ก่อนสัก3 วันนะครับ ให้เขาปรับกับระบบ ปรับความ ให้เขาปรับสภาพกับน้ำและอากาศที่บ้านของลูกค้าก่อน หลังจากนั้นนะครับสัก 3 วัน นำมาอัพไซส์กระถางเป็นไซส์กระถางสัก 8 นิ้ว น้องเขาก็จะโตเร็วขึ้นเนื่องจากว่าสารอาหารที่ได้รับก็จะเยอะขึ้น สำหรับวันนี้เรามาเริ่มกัน ในลูกไม้ที่เรานำมาเสนอเลยครับ ลูกไม้กระถางที่ 1 ครับ สีชมพูแบบนี้เลยนะครับ ลูกไม้กระถางที่ 1 ลูกไม้กระถางที่ 2 ครับ กัดเม็ดสีชมพูแบบนี้นะครับ ลูกไม้กระถางที่ 2 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 3 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 4 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 5 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 6 ครับ สีหวานๆแบบนี้เลยนะครับ กัดเม็ดสวยๆเลยนะครับ กระถางที่ 6 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 7 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 8 ครับ กระถางที่ 9 ครับ สนใจนะครับโทรมาที่ 0876115169 EP นี้ EP ที่ 181 สนใจหมายเลขไหนนะครับใน EP 181 แจ้งมาได้เลยนะครับ ต้นไม้1กระถางต่อ1หมายเลขนะครับท่านจะได้ตรงตาม ที่เรานำเสนอทุกต้นนะครับเพราะว่าปักป้ายไว้อย่างนี้นะครับ กระถางนี้กระถางที่ 9 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 10 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 11 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 12 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 13 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 14 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 15 ครับ ลูกไม้กระถางที่16ครับ
แต่ว่าเล่นที่ตัว แต่ก็เหมือนกับเล่นหมดหน้าเลยพี่
ลูกไม้กระถางที่17ครับ ลูกไม้กระถางที่18ครับ ลูกไม้ราคา35 บาท3กระถาง100 บาท กระถางที่18ครับ ลูกไม้กระถางที่19ครับ ลูกไม้กระถางที่20ครับลองพิจารณาดูนะครับว่า ท่านชอบสีไหนนะครับ ลูกไม้กระถางที่20ครับ ลูกไม้กระถางที่21ครับ ลูกไม้กระถางที่22ครับ ลูกไม้กระถางที่23ครับ ลูกไม้กระถางที่24ครับ ลูกไม้กระถางที่25ครับ ลูกไม้กระถางที่26ครับ ลูกไม้กระถางที่27ครับ ลูกไม้กระถางที่28ครับ ลูกไม้กระถางที่29ครับมีสีเขียวและก็สีแดงนะครับในกระถางนี้สีน้ำตาล เขียวและสีน้ำตาลครับสะดือสีขาว ลูกไม้กระถางที่29ครับ ลูกไม้กระถางที่30ครับ กัดสีแดงนะครับเขียวกัดแดงครับ เขียวกัดเขียวเขียวกัดแดงนะครับ ลูกไม้กระถางที่30ครับ ลูกไม้กระถางที่31ครับด่างๆลายปลาคาร์ฟแบบนี้นะครับใบกลม ลูกไม้กระถางที่31ครับ ลูกไม้กระถางที่32ครับ สีเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ
นั่นเป็นถุง นิวนี่คือบักนิว ไก่บักนิว
มีกัดสีแดงนะครับบริเวณนี้
ไก่บักนิวมันไม่
กระถางที่32ครับ กระถางที่33ครับ ดูชัดนะครับตอนนี้เม็ดชัดเจนนะครับ แต่ละสีแต่ละต้นนะครับ กระถางที่33ครับ กระถางที่34ครับตอนนี้กัดสีสีแดงมาแล้วนะครับ ได้ป้ายนะครับ แต่น้องยังไม่โตแต่ถ้าโตแล้วเขาจะมีความชัดเจนมากกว่านี้นะครับ กระถางที่34ครับ ลูกไม้กระถางที่35ครับ จุดขาวๆแบบนี้นะครับ นี่เริ่มด่างนะครับด่าง ลูกไม้กระถางที่35ครับ ลูกไม้กระถางที่36ครับใบกลมนะครับ กระดูกเข้มๆเลยนะครับ ใบนี้ ด่างเขียว นี้ออกโทนชมพูขอบเขียวนะครับ กระถางที่36ครับ ใครสนใจโทรมาที่ 0876115169 นะครับ แต่ละ EP ต้นไม้ไม่เหมือนกันนะครับ ใน EP ก็จะมีทั้งหมด 72 ต้นทุกๆ EP นะครับ ดังนั้นเลือก EP ไหน แจ้ง EP นั้นนะครับ จะได้ต้นไม้ที่ถูกต้น ลูกไม้กระถางที่36ครับ ลูกไม้กระถางที่37ครับ ลูกไม้กระถางที่38ครับ จุดเด่นอยู่ที่ ต้นนี้นะครับ สีสวยๆเลยนะครับ ลูกไม้กระถางที่38ครับ ลูกไม้กระถางที่39ครับ ลูกไม้กระถางที่40ครับ ลูกไม้กระถางที่41ครับ มีซ่อนอยู่นะครับด้านล่าง สวยๆแบบนี้เลยนะครับ กระถางที่41ครับ ลูกไม้กระถางที่42ครับ เป็นพุ่มเป็นกอแบบนี้เลยนะครับสวยๆเลยนะครับ พร้อมอัพไซส์กระถางครับ กระถางที่42ครับ ลูกไม้กระถางที่43ครับ กระดูกชัดๆแบบนี้ก็มีนะครับ หนึ่งต้นนะครับ ชัดๆเลยนะครับ ลูกไม้กระถางที่43ครับ ลูกไม้กระถางที่44ครับ เปิดแบบนี้เลยนะครับ กระถางที่44ลูกไม้กระถางที่45ครับ กระถางที่46ครับดูใบของเขาใบเล็กใบนี้นะครับใบ หลอดใหม่นะครับคลี่ออกมาเป็นสีแบบนี้นะครับ ลูกไม้กระถางที่46ครับ ลูกไม้กระถางที่47ครับ ลูกไม้กระถางที่48ครับ ลูกไม้กระถางที่49ครับ ลูกไม้กระถางที่50ครับ ลูกไม้กระถางที่51ครับดูขาวๆแบบนี้นะครับ กระถางที่51ครับ ลูกไม้กระถางที่52ครับ ลูกไม้กระถางที่53ครับ ลูกไม้กระถางที่54ครับ ลูกไม้กระถางที่55ครับ กระดูกเขียวนะ กัดสีชมพูจางๆออกทางขาวนะครับแล้วก็เม็ดชมพู กระถางที่55ครับ ลูกไม้กระถางที่56ครับ กระดูกสีขาวเขียวออกจางๆนะครับ เป็นใบสีแดงครับ ขอบใบสีขาวกระดูก เขียวนะครับ เขียวจางๆลูกไม้กระถางที่56ครับ ลูกไม้กระถางที่57ครับ ลูกไม้กระถางที่58ครับ ลูกไม้กระถางที่59ครับเม็ดเข้มๆแบบนี้เลยนะครับ เม็ดออก น้ำตาลเข้มๆเลยครับ ลูกไม้กระถางที่59ครับ ลูกไม้กระถางที่60ครับ ลูกไม้กระถางที่61ครับ กระถางที่62ครับ กระถางที่63ครับ กระถางที่ 64 ครับ กระถางที่ 65 ครับ ลูกไม้ 35 บาท 3 กระถาง 100 บาท กระถางที่ 65 ครับ ใครสนใจโทรมาที่ 0876115169 หรือทักไลน์มานะครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์นะครับ เบอร์เดียวกัน กระถางที่ 65 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 66 ครับ กระถางที่ 67 ครับ กระถางที่ 68 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 69 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 70 ครับ ใน EP ที่ 161 นี้นะครับ ท่านชอบหมายเลขใดนะครับ จดไว้แล้วก็โทรมาที่ 0876115169 นะครับ 3 กระถาง 100 บาท 10 กระถางแถม 2 กระถาง หลังจาก 10 กระถางแล้วทุกๆ 5 กระถางแถม 1 กระถางนะครับ ถ้าจะส่งแบบเหมาๆกรณีเก็บเงินปลายทาง 70 บาท กรณีโอน 50 บาท กระถางที่ 70 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 71 ครับ ลูกไม้กระถางที่ 72 ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ทางอัญญาบอนสีก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ